ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel in yo time กันอีกเหมือนเคยนะคะ คนคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นด้วยการมีกล้องใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะแค่ใช้ iPhone เครื่องเดียวอะก็ทำคลิปได้หลากหลายมากมาย แล้วก็ค่อนข้างจะออกมาดีมากด้วยนะ เหมือนแบบเราทำถ่ายจากกล้องจริงๆเลย วันนี้นะคะโยก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาดูไอเทมที่ใช้สำหรับถ่ายคอนเทนต์ด้วยมือถือนะคะ ตั้งแต่ของที่จำเป็นไปจนถึง gadget เสริมต่างๆ ที่มันมีแล้วจะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นนะคะ
When you're home or when you want me to pull up.
โอเคค่ะทุกคนอย่างแรกที่ต้องมีนะคะ นั่นก็คือขาตั้งกล้องค่ะ เราใช้เป็นของตัวนี้อ่านว่ายูรันจิหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเป็นรุ่น เอ็ม เอ ศูนย์ เก้า อะค่ะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากก็คือเห็นว่าทุกคนพอกางออกมาใช่ปะเนี่ยมันก็จะเป็นขาแบบนี้เนาะกางออกปึ๊บนี่ดูมีความมั่นคงเนาะทุกคน แล้วก็ดึงไปเลยค่ะทุกคนนี่ ก็คือยาวมาก นี่ก็คืออันนี้อันนี้คือยังไม่หมดนะทุกคนนี่ยาวจริงๆยาวกว่าตัวแบบคือสูงกว่าตัวเราอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ใช่ปะแล้วก็เอาโทรศัพท์เราอะมาเสียบตรงนี้นะ แล้วก็จะหมุนได้ทุกคนแบบหมุนได้เลยแบบอันนี้ก็คือกางออกได้เลยแล้วแบบโทรศัพท์เราใหญ่แค่ไหนเราก็ใช้ได้ประสงค์ในการเลือกซื้อตัวขาตั้งกล้องตัวเนี้ย อย่างแรกเลยคือต้องเก็บง่ายพกพาสะดวก อย่างที่สองคือ มันต้องมีความยาวที่ค่อนข้างจะให้เราสามารถถ่ายได้ทั้งแบบเต็มตัวครึ่งตัว แล้วก็ยังเอาไปใช้ถ่ายรูปได้ ไม่ใช่แค่แบบเอาไว้อัดวิดีโอ อีกอย่างเลยคือเนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ยได้สามร้อยหกสิบเลยนะทุกคน แล้วก็เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแบบ คือเป็นบลูทูธอะทุกคน เป็นแบบเอาไว้ให้เรากดเวลาที่สมมติว่าเราแบบถ่ายมุมไกลมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยรีโมทเนี่ยช่วยถ่ายได้นะทุกคน บางคนอ่ะเขาก็จะมีเป็นมีขาตั้งกล้องแล้วก็มีแบบที่ใส่โทรศัพท์เสริมใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นแบบ all in one ทั้งหมดเลยนะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นตัวไมค์นะ เราใช้เป็นของตัวนี้แบรนด์โฮโก้เนี่ยคือที่เราใช้อยู่เลยนะทุกคนมันก็จะมีแบบสองไมค์แบบนี้นะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรากำลังใช้งานอยู่ค่ะตอนเนี้ยที่ใช้งานอะตัวไมค์อะมันก็จะขึ้นเป็นตัวไฟสีเขียวๆแบบนี้นะทุกคน แล้วเขาก็จะมีตัวจุ๊บมาให้นะทุกคนเป็นตัวนี้ ก็คือเราเอาไปเสียบตูดที่ iPhone ได้เลย แต่ว่าเราอะ iPhone เรามันเป็น สิบสาม Pro Max เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตัว Lightning มาให้นะทุกคน เอามาเสียบคู่กัน เพื่อให้มันสามารถเสียบตูดโทรศัพท์เราได้
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อไมโครโฟนนะ
เรามีอันนี้ใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบที่ตูดโทรศัพท์เรานะ แล้วมันก็จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบกระพริบ เสร็จแล้วเราเปิดไมค์นะทุกคน พอเปิดไมค์มันก็จะขึ้นไฟกระพริบกระพริบ ถ้ามันหยุดก็คือเป็นไฟสีเขียว คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็พอเสียบเสร็จแล้วทุกคนทุกคนก็มาหนีบเสื้อได้เลย เขาก็จะมีตัวหนีบให้ เดี๋ยวเราจะลองถอดไมค์มาให้ทุกคนดูนะว่า เวลาเราถอดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคทุกคนเนี่ยคือเสียงที่ไม่ใส่ใช้ไมค์นะ ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่า ข้อแรกเลยหาไมค์ตัดเสียงรบกวน ข้อที่สองเลยคือ ราคาถูก คือเราอะลองหาหลายแบรนด์มาก แล้ว อยากลองซื้อมาใช้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบมันจะใช้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ยังไม่เคยใช้นะทุกคน ก็เลยลองเออแบบโฮโค่มันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนแบบเห็นได้ตามทั่วไป ไอเทมต่อไปของเราที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ ไฟพกพา หรือว่าตอนนี้ที่ TikTok เรียกอยู่ก็คือไฟเซลฟี่นะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยที่เราใช้ก็คือแบรนด์ดีแบรนด์เดิมเจ้าเดิมที่เราชอบใช้เลยก็คือโฮโค่นะทุกคน เราใช้เป็นของแบรนด์โฮโค่ถูกและดีเนี่ยมันก็จะแบบถอดได้นะทุกคนเนี่ยเห็นปะถอด แล้วก็เอามาใส่ปึ๊บ แล้วก็เอาไปหนีบ มันก็จะเป็นคลิปหนีบนะทุกคนก็เอาไปหนีบได้เนี่ยทุกคนก็คือเอามาหนีบใช่ปะเนี่ย แล้วก็อันเนี้ยมันหมุนได้ใช่ปะ ตัวนี้นะ มันก็จะใช้วิธีการแบบปรับมือมันจะมีปุ่มข้างบนนี้เนาะปุ่มกด ก็คือเรากดค้างไว้ อ่านี่แล้วไฟมันก็จะมา แล้วก็ปรับระดับด้วยมือก็คือกดกดครั้งเดียวทุกคนกดปุ่มเดิมเลยตรงนี้ กดตืดตืดนี่เห็นปะมันก็จะมีไฟแบบหลายสีให้ทุกคนเลือกใช้ได้เลย ปิดก็กดค้างไว้ทุกคนคือเรา ใส่ไฟหนีบไฟเรียบร้อยแล้ว แล้วเราถ่ายตอน มืดแล้วนะทุกคน ก็คือไฟตัวนี้มันช่วยเราได้เยอะมาก ถึงแม้ว่าเราจะมี iPhone ที่กล้องสวยหรือแต่งสีดียังไง แต่ถ้าไฟไม่ดีอะทุกคน ภาพมันก็ไม่ได้ออกมาสวยนะ ถ้าเป็นกลางวันอะเราก็จะใช้ แสงธรรมชาติเนี่ยแหละ แต่พอกลางคืนอะ เราก็จะใช้ไฟในการช่วยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างเลยคือเราอะจะไม่เอาไฟอะออกไปถ่ายข้างนอกนะ เราจะใช้แค่ตอนเวลาที่เราถ่ายทำอยู่ที่บ้านนะ บางทีทุกคนเราก็ต้องแบบเกรงใจสาธารณะเนาะไฟก็คือ power bank ทุกคน มันควรมีใช่ไหมทุกคน เพราะอะไร ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายคลิปอยู่ แล้วเกิดอะ แบต iPhone หมดทำยังไงก็คลิปเราคือถ่ายไม่จบนะคุณคือสมมติถ้าเราออกไปข้างนอกอะ ซึ่งเราก็เลือกมาเป็นตัวนี้ คือตัวเนี้ยมันไม่ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรซื้อมาจาก Shopee คือว่ามันน่ารักดีแล้วก็ มันเล็กกระทัดรัดเพราะเราเป็นคนชอบพกอะไรที่แบบมันเล็กกระทัดรัดอะไม่ชอบพกอะไรที่หนักน้ำหนักเยอะสำคัญเลยคือเขามีสายนะให้นะจ๊ะ นี่ นี่จะมีสายในตัว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว Type C นะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัว Lightning ที่เราจะต้องจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปพกสายเพิ่มอีกนะทุกคน คือมันสะดวกสบายจริงๆ ไอเทมต่อไปที่ควรจะมีเลยก็คือตัวจุ๊บสุญญากาศทุกคน อันเนี้ยคือเราอะไม่ได้ตั้งใจจะ ซื้อเลย แต่ว่าอันเนี้ยคือพี่ให้มา มันทำให้เราได้ footage แบบแปลกๆ มุมแปลกๆที่เราอยากได้ เพื่อเอามาเสริมคลิปให้มันแบบมันดีขึ้นนะทุกคนอะเอาไปแปะตรงกระจก หรือเอาไปแปะตรงที่เป็นแบบ ที่มันสามารถจุบได้อะทุกคน แล้วก็ไปแปะปึ๊บ เห็นปะบางทีอ่ะบางมุมอ่ะเราก็ใช้ขาตั้งกล้อง ไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคน อันนี้มันก็ทำให้เราอะได้หลายๆมุมต่อไปก็คือการ setting iPhone นะ คือเราจะ setting iPhone เป็นตัว
โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ไว้นะทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะใช้กล้องหน้าในการถ่ายทำ อีกอย่างก็คือเราจะเปิด grid เก้าช่อง แล้วก็เส้น balance แนวระนาบไว้ แล้วก็ทริปที่สำคัญเลยคือเราได้มาจากพี่สาวชาวจีนนะ ก็คือการเปิดรูรับแสงไว้ ซึ่งเราจะเปิดไว้ที่บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะทุกคน มันจะทำให้ผิวเราอะดูดีขึ้น ดูใสขึ้น ดูเนียนขึ้นนะทุกคน อันนี้คือ ทริคจากพี่สาวจีนเลย
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราลองรวบรวมมาให้ทุกคน ตอนนี้ก็คือเราใช้งานอยู่จริงๆณปัจจุบัน สำหรับใครแบบว่ามีงบน้อยและอยากเริ่มทำเราขอแนะนำอย่างแรกเลยคือคือขาตั้งกล้อง และถ้ามีงบขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นไมค์ต่อมาอาจจะเป็น power bank เพราะว่าเผื่อเราออกไปนอกสถานที่นะ ที่สี่เลยก็คือไฟ แค่ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นอ่ะบางทีถ้าเราถ่ายงานตอนกลางวันอ่ะมันก็ใช้แสงจากธรรมชาติได้อยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัวจุ๊บที่ทุกคนเห็นนะว่าแบบเออมันก็จะได้มุมอะไรแปลกใหม่ขึ้นมา หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับ content creator มือใหม่หรือว่ายูทูบเบอร์มือใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ใครมีอะไรแนะนำแบบเอ้ยอยากให้เราไปลอง gadget หรือ accessory อย่างอื่น ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ แบบว่าเห็นต่างว่าเอ้ยอันเนี้ยมันแบบ มันจำเป็นเหมือนกันนะ เราควรซื้อมาใช้อะไรเงี้ยค่ะใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย